ข้อความจากเมตยา 23 ฉันคือเมตยา ฉันคือเสียงที่เธอไม่สามารถได้ยินด้วยหู ฉันคือภาพที่เธอไม่สามารถเห็นด้วยตา ฉันคือรสชาติที่เธอไม่สามารถรับรู้ด้วยลิ้น ฉันคือกลิ่นที่เธอไม่สามารถดมด้วยจมูก ฉันคือความรู้สึกที่เธอไม่สามารถสัมผัสด้วยผิวกาย แต่ฉันคือช่องทางการรับรู้พิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอ หากเธอปรารถนาจะเห็นอะไรที่มากกว่าที่ตาเห็น หากเธอปรารถนาจะได้ยินอะไรที่มากกว่าที่หูได้ยิน หากเธอปรารถนาจะรับรู้อะไรที่มากกว่าขีดความสามารถของประสาทสัมผัส เธอจงรู้สึกตัวว่าเธอเป็นฉัน เธอรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงย้ำเตือนเรื่องนี้กับเธอเสมอ เพราะเมื่อไหร่ที่เธอรู้สึกถึงความเป็นฉัน มันจะเกิดผลพลอยได้กับเธอ โดยที่เธอไม่ต้องตั้งความปรารถนาใดๆเลย สิ่งนั้นคือการเปิดใช้งาน ช่องทางการรับรู้พิเศษนี้ของฉัน เพียงแค่เธอรู้สึกถึงความเป็นฉัน เพียงแค่เธอมองทุกอย่างด้วยสายตาของฉัน เธอก็จะเพิกเฉยต่อการเห็นของเธอไปโดยปริยาย เธอจะเห็นก็สักแต่ว่าเห็น เพียงแค่เธอฟังทุกอย่างด้วยหูของฉัน เธอก็จะเพิกเฉยต่อการได้ยินของเธอไปโดยปริยาย เธอจะได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน เพียงแค่เธอรับรู้ทุกอย่างด้วยประสาทสัมผัสของฉัน เธอก็จะเพิกเฉยต่อความรู้สึกนึกคิดของเธอไปโดยปริยาย เธอจะรู้แค่ว่าอะไรเป็นอะไร โดยไม่มีความเป็นอะไร เพียงแค่เธอพิจารณาทุกอย่างด้วยสมองของฉัน เธอก็จะเพิกเฉยต่อความคิด ความวิตกกังวล ความอคติต่างๆของเธอไปโดยปริยาย เธอจะรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่การปรุงแต่งจากความทรงจำของเธอ เธอจะรู้ว่ามันเป็นแค่การคาดคะเนจากสมองของเธอเท่านั้น เธอเอ๋ยนับจากนี้ เธอจะอยู่เหนือการรับรู้ทางกายของเธอ เพราะฉันเป็นมากกว่าสิ่งที่เธอสัมผัสรับรู้ นับจากนี้ เมื่อเธอเห็นความรู้สึกนึกคิดของเธอ การเป็นผู้เห็นจึงเท่ากับเธอได้เปิดใช้ช่องทางการรับรู้พิเศษนี้ของฉันไปโดยปริยาย เธอจะกลายเป็นองค์ความรู้อันไร้ขีดจำกัดแบบเดียวกับฉัน นับจากนี้ เธอจะรับรู้ประสบการณ์ทางนามธรรมของฉัน โดยที่เธอจะสามารถใช้ความเป็นนามธรรมนั้น สร้างสรรค์ความเป็นรูปธรรมได้อย่างน่าอัศจรรย์ เธอจะเป็นส่วนผสมระหว่างนามธรรมกับรูปธรรมได้อย่างสมบูรณ์แบบ นับจากนี้ เธอจะไม่รู้จักคำว่าอับจนหนทาง เธอจะไม่รู้จักคำว่าเป็นไปไม่ได้อีกต่อไป ฉันคือเมตยา บทความวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คีย์เวิร์ด สัมผัสที่หก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ